อร่อย
น้องโฮปกินอะไรอยู่คะวันนี้
ไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอก แล้วเมนูวันนี้น้องโฮปจะมาชวนเพื่อนๆกินอะไรบ้างคะ
มาเลยข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดบรอกโคลี
ค่ะ
ไข่
ไม่ต้องจิ้มให้โดนนะลูกเดี๋ยวเลอะ
มะเขือเทศ มะเขือเท
ซอสมะเขือเทศ
ศ ซอสมะเขือเทศชีส
ค่ะ และอีกถ้วยหนึ่งล่ะคะ ถ้วยเล็กนี่ลูกกินไหมคะ
กินค่ะ
คืออะไรคะ ของโปรดลูกเลย มีอะไรคะลูก
บรอกโคลี
โน มีอะไรสีส้มๆ
แครอท
แครอทกับอะไรคะ
มะเขือเทศสลัด
ค่ะ แล้ววันนี้ตามสัญญาลูกจะกินเมนูนี้หมดไหมคะ
หมดค่ะ
โอเค งั้นส่งยิ้มให้คุณแม่ด้วยค่ะ บ๊ายบายด้วยค่ะ ชวนเพื่อนๆมากินผักใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ